เมื่อเข้าพรรษาท้องฟ้ามืดคลึ้มเมฆฝน จักกรยานคนจนไปทั่วตำบลสกลนคร ตามหาส้มตำอยากพบงามคำเหมือนดังเว้าวอนแต่ใจพี่แทบคารอนมาพบงามงอนอยู่โพนยางคำ พี่สบตาน้องอยู่ร้านส้มตีนยายปันชะตาชีวิตช่างอัศจรรย์หมื่นแสนล้านพันตึงจิตใจพี่ น้องชอบส้มตีนพี่ชอบส้มตีนเหมือนกันด้วยสีทุกวันพี่ฝากชีวีให้คนดีทุกลมหายใจ โพนยังคำใช่มีแต่เนื้อโคขุน เนื้อนวลของน้องละมุนยิ่งกว่าโคขุนพี่เคยย่างจี จิ้มแจวขมขมพร้อมกับชมผิวน้องคนดีหากพี่ได้ชิมสักทีชาตินี้ถึงตายก็ยอม เมื่อเข้าพรรษาอุราพี่แสนร้าวร้อน
ไข่เจียวออมเล็ต อันนี้ก่อนจะกลับบ้านนะครับเชฟอุส
สาวเต่างอยพี่ขอวิงวอนอย่าคิดจากจรจงเห็นใจพี่
เชฟอุสนี่เชี่ยวชาญเรื่องอาหารนะครับเขาไปอยู่สิงคโปร์มาไปจักปีก่อน
สาวโพนยังคำสาวเต่างอยจงเอ่ย
สามปีครับ
ไปอยู่บริษัทใด
วจีหากคิดอยากร่วมชีวี
โรบัตเลอร์
ฝ่ายฝ่ายเฮ็ดอาคารบ่เฮ็ดเฮือนบ่
ขอคนดีจีเนื้อด้วยกัน
บริษัทนี่นะ
ตรวจสอบคนงาน
โอ้แล้วไปเฮ็ดหยังเวียกนะ
แนมเขาอย่างเดียวครับ
โอ้เป็นโฟร์แมน
ครับ เฮ็ดก็บ่ค่อยเป็นปานใด
คือได้วิชา อาหารมาซะ
โอ้ ไปพิจารณาเฮ็ดเป็ดแต่ไข่นี่นะครับ
เขาให้เป็นพ่อครัวนำบ่หรือจังใด
เฮ็ดกินเองครับ
กินผู้เดียวบ่หรือรวมกลุ่ม
พี่สบตาน้องอยู่ร้านส้มตีนยาย
กินผู้เดียวครับ
ใส่พริกไทยเด้ซะ
ปัน ชะตาชีวิตช่างอัศจรรย์หมื่นแสนล้านพันตึงจิตใจพี่
พริกไทยแหน่ เออได้ นี่เชฟอุสนะครับ
น้องชอบส้มตีนพี่ชอบส้มตีนเหมือนกันด้วยสีทุกวัน
เออ ซอสเด้
มาช่างยุน
พี่ฝากชีวี
โต๊ะโต๊ะช่างยุนมา
ให้คนดีทุกลมหายใจ
อ้าวนี่ผมจะสอนวิธีทำนะแล้วแล้วไปนั่งขาแขนงอยู่ทำไมเนี่ย
โพนยังคำใจมีแต่เนื้อโคขุน
เชฟอุสนี่เก่ง
เนื้อนวลของน้องละมุนยิ่งกว่าโคขุนพี่เคยย่างจ
บ่แม่นได้เมียสิงคโปร์นำบ่
โอ้ยคำว่าเอาคำว่าไกล
ี จิ้มแจวขมขมพร้อมกับชมผิวน้องคน
มี มีปัญหาหยัง
เขามัน
ดีหากพี่ได้ชิมสักที
มัน มันเขาถือว่าคนไทยเป็นคนชั้นแรงงาน
ชาตินี้ถึงตายก็ย
กระจอก
ประมาณนั้นแหละครับ
อม
อืม
เมื่อเข้าพรรษาอุราพี่แสนร้าวร้อนสาวเต่างอยพี่ขอวิงวอนอย่าคิดจากจรจงเห็นใจพี่ สาวโพนยังคำสาวเต่างอยจงเอ่ยวจีหากคิดอยากร่วมชีวีขอคนดีจีเนื้อด้วยกัน
นี่ฝีมือเชฟอุสนะครับ แก้มยาดองก่อนกลับคนละเป็ก
โอ้ไม่ไม่ค่อยถนัดนะครับ
เยี่ยมมาก อ่ะ
โอเคเนาะ
โอเคได้เลยไปก็เป็นหม่ำนะครับหม่ำยายปัน
โพนยังคำใช่มีแต่เนื้อโคขุน เนื้อนวลของน้องละมุนยิ่งกว่าโคขุนพี่เคย
นี่หม่ำ
น้ำมันมะพร้าวนะครับ
ย่างจี
น้ำมันก็มะพร้าวยายปันนี่
จิ้มแจวขมขมพร้อมกับชมผิวน้องคนดีหากพี่ได้ชิมสักที
วัน ล่าสุด ที่ผมไปซื้อส้มตีนวัวเมื่อ เดือนสองเดือนที่แล้ว
ชาตินี้ถึงตายก็ยอม
ยายปันก็ ฝากหม่ำมาให้ ตอนนั้นผมยังกิน
เมื่อเข้าพรรษาอุราพี่แสนร้าวร้อน
พวกเนื้ออยู่นะครับแต่ตอนปีนี้ปีนี้งดเนื้อแล้วนะครับ
สาวเต่างอยพี่ขอวิงวอนอย่าคิดจากจรจงเห็นใจพี่
แต่ว่าถ้าไม่ให้เชฟอุส ทำอาหารมันก็ไม่มีใครทาน
สาวโพนยังคำ
เนื้องดครับแต่ถ้า
เออ
สาวเต่างอยจงเอ่ยว
ซีนกินได้อยู่นะครับ
เออเอาลงมาเลย
จีหากคิดอยากร่วมชีว
เออี
ขอคนดีจีเนื้อด้วยกัน
นี้ จะทอดแบบ กรอบแล้วก็ใส่พริกสดอะไรลงไปนะ นี่เดือดแล้วครับผ่านๆนะครับ นี่ พริกสด พริกสด แล้วก็ทอดไฟแรงนิดหน่อยนะครับ แผ่ไหมจิ้มไหม
พี่สบตาน้องอยู่ร้านส้มตีนยายปันชะตาชีวิตช่างอัศจรรย์หมื่นแสนล้านพันตึงจิตใจพี่
ให้มัน คือ ผ่าคากระทะก็มีคนเดียวเนี่ยแหละครับในโลก <laughs> คนอื่นเขาก็ผ่าในเขียง
น้องชอบส้มตีนพี่ชอบส้มตีนเหมือนกันด้วยสีทุกวันที่ฝากชีว
โอ้ยเสร็จแล้ว อยู่บ้านนี่เมียไม่ทำอาหาร
ี ให้คนดีทุกลมหายใจ
คือให้เชฟอู๊ดเป็นคนทำ
โคนยังคำใช่มีแต่เนื้อโคขุน
เพราะว่าเมียทำไม่เป็นตากิน
มันบ่แซ่บ
เนื้อนวลของน้องละมุนยิ่งกว่าโคขุนที่เคยย่างจี
แต่เชฟอู๊ดนี่เชื่อฝีมือ ไม่ใช่เก่งแต่เรื่องต่อน้ำหรือปูกระเบื้องนะครับนี่ปูจะเสร็จแล้วครับแล้วจะย้ายครัวนะไปอยู่ฝั่งโน้นครับ
จิ้มแจวขมขมพร้อมกับชมผิวน้องคนดีหากพี่ได้ชิมสักทีชาตินี้ถึงตายก็ยอม
ติดฝาเลยนะครับ แล้วหลังคาก็จะมุงใหม่
เมื่อเข้าพรรษาอุราพี่แสนร้าวร้อน
ก็โออยู่นะ นี่ก็ฉลองใกล้จะเสร็จแล้วล่ะแต่ก็ไม่ได้เสร็จง่ายหรอก <laughs> ทำไปเรื่อยโอ้เสดิร์ดเนาะ
สาวเต่างอยพี่ขอวิงวอนอย่าคิดจากจรจงเห็นใจพี่ สาวโพนยังคำสาวเต่างอยจงเอ่ยวจีหากคิดอยากร่วมชีวีขอคนดีจีเนื้อด้วยกัน
โอ้ โอ้เสดิร์ดเนาะ โอ้ จะบดีดเข้าตาเสียเนาะ อ่ะโอเคท่านผู้ชม เอาลองมาชิม